เรื่องราวของซาบิยาไม่ได้จบลงแค่การเปิดเผยความจริงเท่านั้น แต่มันได้เปิดประตูบานใหม่สู่การทำความเข้าใจจักรวาลของเรา การค้นพบของศาสตราจารย์เอสตบัน ได้จุดประกายการศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาว และเทคโนโลยีต่างดาวไปทั่วโลก นักวิทยาศาสตร์และนักวิจัยจำนวนมาก เริ่มร่วมมือกันเพื่อไขปริศนาที่เหลืออยู่ และผู้คนทั่วโลกก็เริ่มตระหนักว่าเราไม่ได้อยู่เพียงลำพังในจักรวาลนี้ เรื่องราวของซาบิยาได้สอนให้เราเห็นว่าความจริงบางครั้งก็ซ่อนอยู่ในที่ที่คาดไม่ถึง และบางครั้งเราก็ต้องกล้าที่จะตั้งคำถามกับสิ่งที่เราเคยเชื่อ และนี่คือบทสรุปของการเดินทางของเราในวันนี้ ช่อง Alien Workshop Mystery เอ ดับเบิลยู เอ็ม ขอเป็นส่วนหนึ่งในการนำเสนอเรื่องราวที่น่าสนใจและน่าค้นหาเหล่า นานนี้ให้กับทุกท่าน หากคุณชื่นชอบการเดินทางไปกับเราในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นของคุณนะครับ ทุกความคิดเห็นของคุณคือกำลังใจสำคัญของเรา และที่สำคัญที่สุด อย่าลืมกด subscribe หรือติดตามช่อง เอ ดับเบิลยู เอ็ม ของเราเพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดต เรื่องราวลึกลับที่น่าสนใจจากทั่วทุกมุมโลกที่เราจะนำเสนอในทุกสัปดาห์ แล้วพบกันให้เมื่อในตอนต่อไป สวัสดีครับ เรื่องราวของเซบียาไม่ได้จบลงแค่การเปิดเผยความจริงเท่านั้น แต่มันได้เปิดประตูบานใหม่สู่การทำความเข้าใจจักรวาลของเรา การค้นพบของศาสตราจารย์เอสตบันได้จุดประกายการศึกษา ค้นคว้าเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาว และเทคโนโลยีต่างดาวไปทั่วโลก นักวิทยาศาสตร์และนักวิจัยจำนวนมาก เริ่มร่วมมือกันเพื่อไขปริศนาที่เหลืออยู่ และผู้คนทั่วโลกก็เริ่มตระหนักว่าเราไม่ได้อยู่เพียงลำพังในจักรวาลนี้ เรื่องราวของสบียาได้สอนให้เราเห็นว่าความจริงบางครั้งก็ซ่อนอยู่ในที่ที่คาดไม่ถึง และบางครั้งเราก็ต้องกล้าที่จะตั้งคำถามกับสิ่งที่เราเคยเชื่อ และนี่คือบทสรุปของการเดินทางของเราในวันนี้ ช่อง Alien Workshop Mystery เอ ดับเบิลยู เอ็ม ขอเป็นส่วนหนึ่งในการนำเสนอเรื่องราวที่น่าสนใจและน่าค้นหาเหล่านานี้ให้กับทุกท่านหากคุณชื่นชอบการเดินทางไปกับเราในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์แสดงความเห็นของคุณนะครับ ทุกความคิดเห็นของคุณคือกำลังใจสำคัญของเรา และที่สำคัญที่สุด อย่าลืมกด subscribe หรือติดตามช่อง เอ ดับเบิลยู เอ็ม ของเรา เพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตเรื่องราวลึกลับที่น่าสนใจจากทั่วทุกมุมโลก ที่เราจะนำเสนอในทุกสัปดาห์ แล้วพบกันให้ ไม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ เรื่องราวของเซบียาไม่ได้จบลงแค่การเปิดเผยความจริงเท่านั้น แต่มันได้เปิดประตูบานใหม่ สู่การทำความเข้าใจจักรวาลของเรา การค้นพบของศาสตราจารย์เอสเตบัน ได้จุดประกายการศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาว และเทคโนโลยีต่างดาวไปทั่วโลก นักวิทยาศาสตร์และนักวิจัยจำนวนมาก เริ่มร่วมมือกันเพื่อไขปริศนาที่เหลืออยู่ และผู้คนทั่วโลกก็เริ่มตระหนักว่าเราไม่ได้อยู่เพียงลำพังในจักรวาลนี้ เรื่องราวของเซบียาได้สอนให้เราเห็นว่า ความจริงบางครั้งก็ซ่อนอยู่ในที่ที่คาดไม่ถึง และบางครั้งเราก็ต้องกล้าที่จะตั้งคำถามกับสิ่งที่เราเคยเชื่อ และนี่คือบทสรุปของการเดินทางของเราในวันนี้ ช่อง Alien Workshop Mystery เอ ดับเบิลยู เอ็ม ขอเป็นส่วนหนึ่งในการนำเสนอเรื่องราวที่น่าสนใจ และน่าค้นหาเหล่า นี้ให้กับทุกท่าน หากคุณชื่นชอบการเดินทางไปกับเราในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นของคุณนะครับ ทุกความคิดเห็นของคุณคือกำลังใจสำคัญของเรา และที่สำคัญที่สุด อย่าลืมกด subscribe หรือติดตามช่อง เอ ดับเบิลยู เอ็ม ของเราเพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดต เรื่องราวลึกลับที่น่าสนใจจากทั่วทุกมุมโลกที่เราจะนำเสนอในทุกสัปดาห์ แล้วพบกันให้ไม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ เรื่องราวของเซบียาไม่ได้จบลงแค่การเปิดเผยความจริงเท่านั้น แต่มันได้เปิดประตูบานใหม่สู่การทำความเข้าใจจักรวาลของเรา การค้นพบของศาสตราจารย์เอสเตบัน ได้จุดประกายการศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาว และเทคโนโลยีต่างดาวไปทั่วโลก นักวิทยาศาสตร์และนักวิจัยจำนวนมาก เริ่มร่วมมือกันเพื่อไขปริศนาที่เหลืออยู่ และผู้คนทั่วโลกก็เริ่มตระหนักว่าเราไม่ได้อยู่เพียงลำพังในจักรวาลนี้ เรื่องราวของเซบียาได้สอนให้เราเห็นว่าความจริงบางครั้งก็ซ่อนอยู่ในที่ที่คาดไม่ถึง และบางครั้งเราก็ต้องกล้าที่จะตั้งคำถามกับสิ่งที่เราเคยเชื่อ และนี่คือบทสรุปของการเดินทางของเราในวันนี้ ช่อง Alien Workshop Mystery เอ ดับเบิลยู เอ็ม เรื่องราวของเซบียาไม่ได้จบลงแค่การเปิดเผยความจริงเท่านั้น แต่มันได้เปิดประตูบานใหม่ สู่การทำความเข้าใจจักรวาลของเรา การค้นพบของศาสตราจารย์เอสตบันได้จุดประกายการศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาว และเทคโนโลยีต่างดาวไปทั่วโลก นักวิทยาศาสตร์และนักวิจัยจำนวนมากเริ่มร่วมมือกันเพื่อไขปริศนาที่เหลืออยู่ และผู้คนทั่วโลกก็เริ่มตระหนักว่าเราไม่ได้อยู่เพียงลำพังในจักรวาลนี้ เรื่องราวของเซบียาได้สอนให้เราเห็นว่าความจริงบางครั้งก็ซ่อนอยู่ในที่ที่คาดไม่ถึง และบางครั้งเราก็ต้องกล้าที่จะตั้งคำถามกับสิ่งที่เราเคยเชื่อ และนี่คือบทสรุปของการเดินทางของเราในวันนี้ ช่อง Alien Workshop Mystery เอ ดับเบิลยู เอ็ม ขอเป็นส่วนหนึ่งในการนำเสนอเรื่องราวที่น่าสนใจ และน่าค้นหาเหล่านี้ให้กับทุกท่าน หากคุณชื่นชอบการเดินทางไปกับเราในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นของคุณนะครับ ทุกความคิดเห็นของคุณ เรื่องราวของเซบียาไม่ได้จบลงแค่การเปิดเผยความจริงเท่านั้น แต่มันได้เปิดประตูบานใหม่สู่การทำความเข้าใจจักรวาลของเรา การค้นพบของศาสตราจารย์เอสเตบันได้จุดประกายการศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาว และเทคโนโลยีต่างดาวไปทั่วโลก นักวิทยาศาสตร์และนักวิจัยจำนวนมาก เริ่มร่วมมือกันเพื่อไขปริศนาที่เหลืออยู่ และผู้คนทั่วโลกก็เริ่มตระหนักว่าเราไม่ได้อยู่เพียงลำพังในจักรวาลนี้ เรื่องราวของเซบียาได้สอนให้เราเห็นว่า ความจริงบางครั้งก็ซ่อนอยู่ในที่ที่คาดไม่ถึง และบางครั้งเราก็ต้องกล้าที่จะตั้งคำถามกับสิ่งที่เราเคยเชื่อ และนี่คือบทสรุปของการเดินทางของเราในวันนี้ ช่อง Alien Workshop Mystery เอ ดับเบิลยู เอ็ม ขอเป็นส่วนหนึ่งในการนำเสนอเรื่องราวที่น่าสนใจ และน่าค้นหาเหล่า นี้ให้กับทุกท่าน หากคุณชื่นชอบการเดินทางไปกับเราในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นของคุณนะครับ ทุกความคิดเห็นของคุณคือกำลังใจสำคัญของเรา และที่สำคัญที่สุด อย่าลืมกด subscribe หรือติดตามช่อง เอ ดับเบิลยู เอ็ม ของเรา เพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตเรื่องราวลึกลับที่น่าสนใจจากทั่วทุกมุมโลก ที่เราจะนำเสนอในทุกสัปดาห์ แล้วพบกันให้ไม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ เรื่องราวของสบียาไม่ได้จบลงแค่การเปิดเผยความจริงเท่านั้น แต่มันได้เปิดประตูบานใหม่ สู่การทำความเข้าใจจักรวาลของเรา การค้นพบของศาสตราจารย์เอสตบานได้จุดประกาย การศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาว และเทคโนโลยีต่างดาวไปทั่วโลก นักวิทยาศาสตร์และนักวิจัยจำนวนมาก เริ่มร่วมมือกันเพื่อไขปริศนาที่เหลืออยู่ และผู้คนทั่วโลกก็เริ่มตระหนักว่าเราไม่ได้อยู่เพียงลำพังในจักรวาลนี้ เรื่องราวของสบียาได้สอนให้เราเห็นว่าความจริงบางครั้งก็ซ่อนอยู่ในที่ที่คาดไม่ถึง และบางครั้งเราก็ต้องกล้าที่จะตั้งคำถามกับสิ่งที่เราเคยเชื่อ และนี่คือบทสรุปของการเดินทางของเราในวันนี้ ช่อง Alien Workshop Mystery เอ ดับเบิลยู เอ็ม ขอเป็นส่วนหนึ่งในการนำเสนอเรื่องราวที่น่าสนใจ และน่าค้นหาเหล่าอันนี้ให้กับทุกท่าน หากคุณชื่นชอบการเดินทางไปกับเราในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นของคุณนะครับ ทุกความคิดเห็นของคุณคือกำลังใจสำคัญของเรา และที่สำคัญที่สุดอย่าลืมกด subscribe หรือติดตามช่อง เอ ดับเบิลยู เอ็ม ของเรา เพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดต เรื่องราวลึกลับที่น่าสนใจจากทั่วทุกมุมโลกที่เราจะนำเสนอในทุกสัปดาห์ แล้วพบกันให้มาในตอนต่อไป สวัสดีครับ เรื่องราวของเซบียาไม่ได้จบลงแค่การเปิดเผยความจริงเท่านั้น แต่มันได้เปิดประตูบานใหม่สู่การทำความเข้าใจจักรวาลของเรา การค้นพบของศาสตราจารย์เอสเตบัน ได้จุดประกายการศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาว และเทคโนโลยีต่างดาว ไปทั่วโลก นักวิทยาศาสตร์และนักวิจัยจำนวนมาก เริ่มร่วมมือกันเพื่อไขปริศนาที่เหลืออยู่ และผู้คนทั่วโลกก็เริ่มตระหนักว่าเราไม่ได้อยู่เพียงลำพังในจักรวาลนี้ เรื่องราวของเซบียาได้สอนให้เราเห็นว่าความจริงบางครั้งก็ซ่อนอยู่ในที่ที่คาดไม่ถึง และบางครั้งเราก็ต้องกล้าที่จะตั้งคำถามกับสิ่งที่เราเคยเชื่อ และนี่คือบทสรุปของการเดินทางของเราในวันนี้ ช่อง Alien Workshop Mystery เอ ดับเบิลยู เอ็ม ขอเป็นส่วนหนึ่งในการนำเสนอเรื่องราวที่น่าสนใจและน่าค้นหาเหล่า นี้ให้กับทุกท่าน หากคุณชื่นชอบการเดินทางไปกับเราในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นของคุณนะครับ ทุกความคิดเห็นของคุณคือกำลังใจสำคัญของเรา และที่สำคัญที่สุด อย่าลืมกด subscribe หรือติดตามช่อง เอ ดับเบิลยู เอ็ม ของเราเพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดต เรื่องราวลึกลับที่น่าสนใจจากทั่วทุกมุมโลกที่เราจะนำเสนอในทุกสัปดาห์แล้วพบกันให้ มาในตอนต่อไป สวัสดีครับ เรื่องราวของเซบียาไม่ได้จบลงแค่การเปิดเผยความจริงเท่านั้น แต่มันได้เปิดประตูบานใหม่สู่การทำความเข้าใจจักรวาลของเรา การค้นพบของศาสตราจารย์เอสเตบัน ได้จุดประกายการศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาว และเทคโนโลยีต่างดาวไปทั่วโลก นักวิทยาศาสตร์และนักวิจัยจำนวนมาก เริ่มร่วมมือกันเพื่อไขปริศนาที่เหลืออยู่ และผู้คนทั่วโลกก็เริ่มตระหนักว่าเราไม่ได้อยู่เพียงลำพังในจักรวาลนี้ เรื่องราวของเซบียาได้สอนให้เราเห็นว่าความจริงบางครั้งก็ซ่อนอยู่ในที่ที่คาดไม่ถึง และบางครั้งเราก็ต้องกล้าที่จะตั้งคำถามกับสิ่งที่เราเคยเชื่อ และนี่คือบทสรุปของการเดินทางของเราในวันนี้ ช่อง Alien Workshop Mystery เอ ดับเบิลยู เอ็ม ขอเป็นส่วนหนึ่งในการนำเสนอเรื่องราวที่น่าสนใจและน่าค้นหาเหล่านี้ให้กับทุกท่าน หากคุณชื่นชอบการเดินทางไปกับเราในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นของคุณนะครับ ทุกความคิดเห็นของคุณคือกำลังใจสำคัญของเรา และที่สำคัญที่สุด อย่าลืมกด subscribe หรือติดตามช่อง เอ ดับเบิลยู เอ็ม ของเราเพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดต เรื่องราวลึกลับที่น่าสนใจจากทั่วทุกมุมโลก ที่เราจะนำเสนอในทุกสัปดาห์ และพบกันให้ไม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ เรื่องราวของซีบียาไม่ได้จบลงแค่การเปิดเผยความจริงเท่านั้น แต่มันได้เปิดประตูบานใหม่สู่การทำความเข้าใจจักรวาลของเรา การค้นพบของศาสตราจารย์เอสเตบัน ได้จุดประกายการศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาว และเทคโนโลยีต่างดาวไปทั่วโลก รวมทั้งนักวิทยาศาสตร์ และนักวิจัยจำนวนมาก เริ่มร่วมมือกันเพื่อไขปริศนาที่เหลืออยู่ และผู้คนทั่วโลกก็เริ่มตระหนักว่าเราไม่ได้อยู่เพียงลำพังในจักรวาลนี้ เรื่องราวของเซบียาได้สอนให้เราเห็นว่าความจริงบางครั้งก็ซ่อนอยู่ในที่ที่คาดไม่ถึง และบางครั้งเราก็ต้องกล้าที่จะตั้งคำถามกับสิ่งที่เราเคยเชื่อ และนี่คือบทสรุปของการเดินทางของเราในวันนี้ ช่อง Alien Workshop Mystery เอ ดับเบิลยู เอ็ม ขอเป็นส่วนหนึ่งในการนำเสนอเรื่องราวที่น่าสนใจ และน่าค้นหาเหล่านี้ให้กับทุกท่าน หากคุณชื่นชอบการเดินทางไปกับเราในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์ แสดงความคิดเห็นของคุณนะครับ ทุกความคิดเห็นของคุณคือกำลังใจสำคัญของเรา และที่สำคัญที่สุด อย่าลืมกด subscribe หรือติดตาม ช่อง เอ ดับเบิลยู เอ็ม ของเรา เพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตเรื่องราวลึกลับที่น่าสนใจจากทั่วทุกมุมโลก ที่เราจะนำเสนอในทุกสัปดาห์ แล้วพบกันนะ ไม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ